ผมมีปรีไมค์รุ่นล่าสุดของค่าย Wuzhi Audio นะฮะนั่นก็คือรุ่น M นะครับเป็นปรีไมค์ DSP นะฮะซึ่งจะอัปเกรดมาจากรุ่น 2 นะครับซึ่งจะมีปัญหาเรื่องเสียง drop นะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำพื้นฐานให้กับเพื่อนนัก DIY มือใหม่นะครับที่อยากจะอัปเกรดตู้ลำโพงบลูทูธหรือว่าแอมป์จิ๋วนะครับให้สามารถที่จะใช้งานไมโครโฟนได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ เป็นสายสัญญาณแล้วก็ปุ่มปรับตรงกลางนะฮะ และก็ถุงชีนกันไฟฟ้าสถิตนะครับซึ่งเป็นตัวแจ็คไมค์นะครับ และก็ ถุงพระเอกของเขานะฮะก็คือ ถุงตัวบอร์ดนะครับจะถูกห่อมาด้วยถุงกันกระแทกนะครับ นี่นะฮะ ถุงกันกระแทกและก็ข้างในก็จะเป็นถุงชีนกันไฟฟ้าสถิตด้วยนะฮะซึ่งทางบูชิเขาจะห่อแพ็คบรรจุมาอย่างดีนะครับ ครับมาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในถุงแรกนะฮะก็จะเป็นสายชีนอย่างดีนะครับซึ่งสายชีนเนี่ยเขาจะให้มาทั้งสายชีน Input และ Output นะฮะความยาวของเขาจะอยู่ที่ ประมาณ30เซนนะฮะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับนี่นะฮะประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนะฮะนี่นะครับ ขนาดจะเท่ากันทั้ง2เส้นนะครับสายอย่างดีนะครับ ป้องกันสัญญาณรบกวนนะฮะ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพการใช้งานนะครับเวลาเราต่อใช้งานนะจะมีปัญหาหรือเปล่าต่อไปก็จะเป็น volume ปุ่มปรับนะครับ เป็นพลาสติกชุบโครเมียม4ตัวนะครับ ก็ไว้ปรับ main volume นะครับไมค์1ไมค์2 Echo และก็เอฟเฟกนะครับ แล้วก็จะมีน็อตพร้อมแหวนไว้ยึดกับตัว ปรับนะครับเป็นพวกปรับปุ่มปรับต่างๆนะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นน็อตพลาสติกพร้อมแหวนนะฮะไว้ยึดกับ บอร์ดไมโครโฟนนะครับซึ่งไมโครโฟนเขาจะมีแจ็คอยู่2ตัวนะครับแจ็คไมค์นะฮะก็ไว้ยึดต่างหากนะครับ2นะครับ ที่อยู่ในถุงนะครับก็จะเป็นแจ็คไมโครโฟนนะครับจะมีอยู่2ตัวนะครับนี่นะฮะเป็นไมค์1ไมค์2นะครับ แล้วก็สกรีนคำว่า Wuzhi Audio นะครับแอมไมค์นะฮะ อย่างดีนะครับของเขามาจากโรงงานเลยนะฮะ พร้อมสายสัญญาณนะครับนี่นะฮะสายสัญญาณนะครับ ครับต่อไปนะฮะมาดูตัวบอร์ดกันนะครับมาดูความแตกต่างระหว่างบอร์ดรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะก็คือบอร์ดแก้เสียง drop นะครับแล้วก็มาเป็นบอร์ด 2G บอร์ดนี้นะครับ capa 26 กับ 29 เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะครับบอร์ดเก่านะฮะและ capa coupling 4 ตัวนี้นะฮะจะต่างจากบอร์ดเก่านะครับซึ่งเขาจะเป็นแถวเรียงกันหมดเลยแล้วก็จะมีเขียว2ตัวแล้วก็เหลือง2ตัวนะครับแต่ว่าคุณภาพก็น่าจะเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ IC Op Amp นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาบอร์ดเก่าจะไม่มีนะฮะตัวนี้จะเป็นเบอร์ GS 8722 นะครับที่เขาเพิ่มมาเพิ่ม gain การขยายของ Audio In แล้วก็ Out นะครับก่อนที่จะส่งไปหาบอร์ดแอมจิ๋วนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มฟังก์ชันมาด้วยการเพิ่ม IC Op Amp นะฮะ และด้านล่างก็จะสกรีนคำว่า 2G นะครับ นี่นะฮะ 2G ตัวนี้นะครับนี่นะครับ แต่ตัวอื่นก็จะเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแนะนำตัวบอร์ดก่อนนะฮะ ที่ผมชอบก็คือว่าบอร์ดนี้นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาจะเป็น เกรด audio ทั้งหมดนะครับ พวก capa เนี่ยจะเป็น capa coupling สัญญาณนะครับ ก็จะเป็นเกรด audio นะครับ เป็น capa แบบไม่มีขั้วนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ตัวเก็บประจุที่เป็นแบบฟิล์มเนี่ยสีแดงเนี่ยก็จะเป็นแบบดีนะฮะชนิดฟิล์มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น capa filter ไฟเลี้ยงนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ 4,000 47 ไมโคร 100 โวลต์นะครับ 2 ตัวนะครับ อันนี้จะฟิลเตอร์ไฟที่ เข้ามา หาแจ็คตัวนี้นะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะมาลดแรงดันด้วยตัว IC Regulate นะครับ 7805 นะฮะ ซึ่งลดแรงดันลงมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมี capa filter อีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ อิเลน่านะฮะ นี่นะครับ ค่า 220 ไมโคร 35 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็น capa ยี่ห้อของเกรด Audio นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้
และหัวใจสำคัญของบอร์ดนี้ก็คือชิป DSP นะฮะ ซึ่งเขาจะ ลบเบอร์มานะครับ ก็เหมือนกับบอร์ด ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ลบเบอร์มานะฮะ
ซึ่งการทำงานของ IC ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่ประมวลผลระบบเสียงของตัวบอร์ดนะฮะ ซึ่งเทคโนโลยี DSP เนี่ยได้ถูกนำมาใช้ในระบบการปรับแต่งเสียงของปรีไมค์และก็พวกมิกเซอร์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับของบอร์ดนี้นะฮะ
กลับมาดูในส่วนของซ็อกเก็ตต่อใช้งานนะครับ input นะครับ ก็จะมาจากสัญญาณที่มาจากบอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับ มาเข้าในจุด Input RL นะครับ เขาจะมี 3 ขานะฮะ นี่นะครับ R แล้วก็กาวแล้วก็ L นะครับ ในส่วน Output เนี่ยเราก็จะต่อออกไปเข้ากับซ็อกเก็ตของบอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะต่อเข้ากับบอร์ด ZK-HT21 นะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาให้ต่อใช้งานกับ pre-microphone ได้สะดวกนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Music Volume นะครับ ไว้ปรับเสียงเพลงนะฮะตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Volume 3D นะฮะ ไว้ปรับเสียง ประกอบกับตัวไมค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าถ้าปรับตัวนี้แล้วจะให้เสียงออกมาในโทนเสียงแบบไหนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น volume ปรับ Echo นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น ไมค์ volume นะครับ ซึ่ง volume ตัวนี้จะ control ตัวไมค์1และไมค์2ด้วยกันเลยนะฮะเขาจะไม่แยกปรับนะครับว่าไมค์1ไมค์2คนละตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุด อ่อนอยู่จุดหนึ่งนะฮะ น่าจะปรับเป็นทั้งไมค์1ไมค์2เนี่ยน่าจะแยกปรับได้เลยนะครับสำหรับ volume ทั้ง 4 ตัวนะฮะก็จะเป็น VR B10K นะครับ นี่นะฮะก็คือ 10K โอห์มนะครับ เป็นแบบ3ขานะฮะนี่นะครับ และตัวซ็อกเก็ตตัวสุดท้ายนะครับก็คือซ็อกเก็ตไมค์นะครับก็เราก็จะต่อจากบอร์ดไมโครโฟนนะครับ นี่นะฮะจากบอร์ดไมโครโฟนนะครับมาเสียบเข้าที่ซ็อกเก็ตไมค์เลยนะครับนี่นะฮะ
นี่นะครับก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะนำมาต่อในคลิปนี้นะฮะ นั่นก็คือ แอมป์จิ๋ว ZK-HT213G นะครับ
ก่อนที่เราจะทำการพ่วงต่อสายนะฮะเราจะต้องสับสวิตช์ในตำแหน่ง
นี่นะฮะ
SW2 ตัวนี้นะครับ1 2 3นะฮะเราต้องสับลงมาหมดนะครับการสับสวิตช์แบบนี้นะฮะเป็นการตัดวงจรนะครับระหว่าง connector 2ตัวนะฮะ เพื่อที่จะ ให้สัญญาณนะครับวิ่งผ่านปรีไมค์นะฮะแล้วก็มาเข้าซ็อกเก็ตนะครับก่อนที่จะใช้ปรีไมค์นะครับ ZK-AMP นะฮะเราก็ต้องมาสับสวิตช์ตัวนี้นะครับการต่อสายสัญญาณนะฮะ
เริ่มทำ
ก็ใช้สายสัญญาณนะครับเสียบซ็อกเก็ตนะฮะในตำแหน่ง J3 นะครับ นี่นะฮะ J3 ออกมาเข้า in นะครับนี่นะฮะที่เขียนว่า in นะครับ ของตัว ZK-AMP นะครับin ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็ out นะครับที่ออกจาก audio out ของตัว ZK-AMP นะฮะนี่นะครับแล้วก็เสียบนะครับ มาเข้าในตำแหน่ง นี่นะฮะ J4 นะครับ J4 นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการ ต่อสัญญาณนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแจ็คไมค์ของตัว ZK-AMP นะฮะเราก็เสียบไปเลยนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็มาต่อไฟเลี้ยงกันนะฮะซึ่งไฟเลี้ยงเนี่ยผมจะพ่วงกันนะฮะ ในคลิปนี้ผมจะใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ 21 โวลต์นะครับ เพราะว่าตัว ZK-AMP เนี่ยเขาใช้ไฟเลี้ยง8ถึง26 นะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราจะไปนำไปต่อใช้งานเนี่ยบอร์ดนี้สามารถที่จะใช้ไฟเลี้ยง สูงสุดได้เลยนะฮะก็คือ 36 นะครับนี่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดไฟที่จะนำมาหาตัว ZK-AMP เนี่ย เราจะต้อง regulate ลงมานะครับหรือว่าเราจะต้อง ใช้บอร์ด step down เนี่ยลดลงมาให้ต่ำกว่า 26 โวลต์นะครับ ถึงจะได้นะฮะแต่คลิปนี้ผมจะต่อแบบว่าใช้ไฟให้มัน balance กันไปเลยนะฮะก็คือ 21 โวลต์นะครับ ตัวบอร์ด HT21 เนี่ยผมจะใช้ซ็อกเก็ตนะครับเป็นแจ็ค DC นะครับเสียบเข้าไปโดยตรงนะฮะแต่ว่าจะผ่าน main switch นะครับนี่นะฮะ ในส่วนของ ZK-AMP นะฮะก็จะเป็นเข้าในส่วนของ connector นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอต่อสายตัว ZK-AMP ก่อนนะฮะ ครับไฟเลี้ยงปรีไมค์ก็ต่อเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปมาทำการต่อชุดลำโพงนะครับของบอร์ด ZK-HT213G นะครับก็จะต่อเต็มระบบนะฮะก็คือ 2.1 Channel เลยนะครับต่อลำโพงเสร็จแล้วนะฮะ
ทำการ
เดี๋ยวต่อไปก็ป้อนไฟนะครับ ครับทำการเปิดสวิตช์ main นะฮะ ตัวนี้ไฟ ZK-AMP ติดแล้วนะครับเป็นไฟสีเขียวนะฮะ แล้วก็ on สวิตช์ตัว HT213G นะครับ พัดลมหมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ โอเคครับบลูทูธเชื่อมต่อแล้วนะฮะ volume ของ HT21 เนี่ยผมปรับไว้ที่ 11 นาฬิกานะฮะแล้วก็อันนี้ก็ ZK-AMP ก็ 11 นาฬิกาเหมือนกันนะครับ สำหรับเสียงเพลงก็ถือว่าเสียงดังปกตินะครับถือว่า แก้สัญญาณ drop ไปแล้วนะฮะ แล้วต่อไปเดี๋ยวมาลองไมค์กันนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ไมค์ลอยนะครับตัวนี้เป็นตัว ทดสอบนะครับ มาดูกันว่าไมค์ใกล้ๆเนี่ยจะมีเสียงหอนหรือเปล่านะฮะ ลองที่ไมค์หนึ่งนะฮะ แล้วก็ลองเพิ่มวอลลุ่มไมค์ขึ้นนะครับ
ทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบทดสอบ ZK-AMP 1 2 3 test เดี๋ยวต่อไปผมจะลองปรับ Echo ดูนะฮะ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบ ZK-AMP นะฮะกับ MHT 213G นะครับทดสอบทดสอบEcho ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะฮะทดสอบทดสอบนะฮะแล้วก็ ไมค์อยู่หน้าลำโพงแบบนี้นะครับ ไม่มีเสียงหอนนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วต่อไปผมจะปรับที่ปุ่ม 3D นะฮะทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ1 2 3 test ทดสอบทดสอบ1 2 3 test ในส่วนของ volume 3D เนี่ยจะออกแนว เสียงก้องกังวานนะฮะแล้วก็เหมือนกับเรา ปรับอยู่หน้าเวทีนะฮะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเสียงดีนะครับทดสอบทดสอบ1 2 3 test test ทดสอบ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปิดเพลงไปด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเปิดเพลงไปด้วยนะครับ ทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 test โลทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบทดสอบ1 2 3 test อันนี้ก็เปิดเพลงไปด้วยนะครับแล้วก็ใช้ไมค์ไปด้วยนะฮะทดสอบ1 2 3 test เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลองไมค์ช่องที่2นะครับ ทดสอบ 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 1 2 3 test ทดสอบ test ทดสอบ 1 2 3 test ทดสอบเดี๋ยวเปิดเพลงด้วยนะฮะ ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 test test โลทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 test เสียงไมค์ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะฮะ ในส่วนตัวที่ผมต่อเนี่ยไม่มีเสียงจีฮัมนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ทดสอบ ทดสอบ test ZK-AMP นะครับ เข้ากับ Wuzhi Audio HT213G นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ทั้ง2ไมค์นะฮะ และก็ในปุ่มของEcho แล้วก็ 3D ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ และไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวน แล้วก็เสียงหอนด้วยนะครับ ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 test ถือว่าเป็น ปรีไมค์เสียงดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ทดสอบนะฮะทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ 2 3 test
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบการใช้งานบอร์ด pre-microphone ZK-AMP นะครับของค่าย Wuzhi Audio นะฮะ มาดูข้อดีกันเลยนะฮะก็คือข้อดีของเขาเนี่ยหนึ่งเลยสัญญาณ Music Volume เนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่อง drop นะครับสัญญาณคือมาปกตินะครับสามารถที่ปรับได้คือเหมือนไม่ผ่านตัวปรีไมค์เลยนะฮะเพราะว่าเขาจะมี IC op amp มาเพิ่ม gain การขยายนะครับและในส่วนของน้ำเสียงของไมค์นะฮะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทั้งการปรับ Echo นะฮะก็ได้อรรถรสในการปรับนะครับเราจะให้ Echo มากน้อยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่อง สัญญาณรบกวนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ Volume 3D เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มฟังก์ชันในการปรับนะครับเพิ่มอรรถรสในการปรับนะครับอยากจะปรับแบบการแสดงสดหน้าเวทีนะครับก็จะเป็นตัว 3D นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับมากเกินไปก็เสียงก็จะก้องกังวานไปอีกแบบหนึ่งนะครับอยู่ที่การปรับของเรานะฮะอยากจะได้เสียงดีไม่ดีนะครับ
โดยรวมสำหรับปรีไมค์ตัวนี้นะฮะส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าทำออกมาได้ดีเลยนะฮะคุณภาพเสียงและก็สำคัญที่สุดเลยนะฮะนั่นก็คือเสียงจีฮัมนะครับบอร์ดนี้คือไม่มีเลยนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับและก็ เสียง drop เนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับจากการอัปเกรดจากบอร์ดที่แล้วนะฮะเพื่อนัก
สำหรับ
DIY ที่อยากจะนำไปต่อใช้งานนะครับผมจะให้ลิงก์สั่งซื้อนะฮะร้านค้าพิกัดนะครับไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปสำหรับเพื่อนนัก DIY ที่ชอบคลิปแนว DIY เครื่องเสียงแล้วก็ลำโพงบลูทูธนะฮะนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ